มินซูน่ะก็เปิดเกมด้วยการไปคุยกับนัมกิว พร้อมกับได้เอากล่องยาที่ทำตกไว้มาต่อรอง ว่านายอยากได้ไหมล่ะ ถ้าอยากได้เนี่ยก็ไปเอาสิ แล้วมินซูน่ะก็โยนกล่องยาไปที่กลางสะพาน จนนัมกิวน่ะก็ต้องพุ่งไปทันที เนื่องจากเสี้ยนยามากๆ ก็เลยได้กลายเป็นตัวเปิดโดยปริยาย ซึ่งพอนัมกิวไปถึงกลางสะพานแล้วก็กระโดดไปด้วย ก็เพื่อที่จะไปเอากล่องยา แต่ว่าพอเขาคว้ากล่องยาได้ก็เหมือนโดนหลอก เพราะเมื่อเขาเปิดมันออกมา ก็ปรากฏว่าเป็นกล่องเปล่า เลยทำให้เจ้าตัวช็อกจนไม่ทันได้กระโดดเชือกที่เหวี่ยงมาโดนเขา เลยทำให้นัมกิวน่ะพลัดตกลงไปตาย ส่วนยาที่เหลืออยู่1เม็ดก็อยู่ในมือของมินซูนั่นเอง แล้วเขาน่ะก็กินยาเม็ดสุดท้ายเข้าไปหลังจากนั้น พอผู้เล่นคนอื่นๆ เห็นตัวนำกิวเปิดปุ๊บแล้วตายก่อนใคร ก็ถึงกับใจเสียหมดเลย มีเพียงแค่กีฮุนคนเดียวเท่านั้น ที่ตัดสินใจที่จะอุ้มเด็กขึ้นมา เขาบอกกับจุนฮีว่า เดี๋ยวเขาน่ะจะอุ้มเด็กพาไปฝั่งนู้นก่อน แล้วเขาจะย้อนกลับมาช่วยจุนฮ